ไปวะ ผมว่าก็ เออเยอะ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 จริง
คุณคิดเป่งอะ
ทำไม
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันขุด
โอ้ สวยของแท้แล้วไปช่วย
ทำไม
ถ้ามันขุดได้ก็ตายดิ
ไม่ใช่เลยมันขุดได้ มันตายยังซอมบี้นี่ก็ตายยังเนาะ
อืมไม่ตายสักทีว่ะ
หนังเหนียว
เฮ้ยเยอะจังวะ
สงสัยเมื่อคืนมันมืด เมื่อคืนไม่ได้ลงไปได้เพราะ
โอ้ที่ขุดพังแล้ว
เจ็บเลยละ คุณได้ไหม
เฮ้ยนี่ก็ดัน
ได้ไหมเนี่ยช่วยลงไปไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าพุ่งกันแย่งกันดี เอาไม้ตบเลย โอ้ยเออ
เมื่อไหร่มันจะหายวะ
มันจะตามเราจนล้างจนผ่าหรือเปล่า
คุณฆ่าซอมบี้เสร็จยัง
ลงไปตายดิคุณ ตาฆ่าเหลือตัวเองอะตรงกันลงไป จริงหรือไม่เชื่อมันขุดได้ มันขุดลงลึกไปเลย
อย่าบอกนะมันขุดลงหรือมาตรงเนี้ย
นี่นะคุณดูมันดูข้างบนบ้านดิ มันขูด ขูดแบบขูดจริงเลยอะนี่มันกำลังขุดต่อหน้าผมเลย
อย่าบอกนะหนึ่งนาทีมันขุดที ทำเพื่อ
ไปตายไปคุณคุณคุณดูไปตายได้ไหม
มาผมกลัวไปด้วยกันได้ไหม
ใส่ด้วยกันใช่ไหม
โดดลงไปเลยแล้วก็ไปต่อมัน เอาพันนี้ไหม ผมก็ทำเป็นไงแล้วก็เอาไม้ เอาทำไงเดี๋ยวเราไปอยู่ในน้ำไหม มันจะ
เออว่าแล้วขาจะรอด
เราขุดแล้วเราก็วิ่งพุ่งเข้าไปในน้ำเลย
แล้วมันมืดอย่างนี้
เอาไหม
ความคิดเจ๋งดี
แล้วเราพอเราพุ่งไปปุ๊บเราก็ลุมว่ายน้ำต่อสู้ของมัน
อืม
แต่ตอนนี้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เราขุดตรงนี้กันไหม
แล้วขุด
ขุดไม้สร้างอาวุธหน่อยดาบสัก
มันก็ตามฉัน ไม่มีไม้มีอะไรเร็ว นี่เจอไม้เออมีไม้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 
เกียน
มีหนึ่งอันไม่มีสิบอัน แล้วที่ขุดได้ของแม่คราฟอ่ะ
เอาของผมไปสติ๊กมี
ไม่ที่คราฟอยู่ไหน
สติ๊กมี
ตัวคราฟตัวคราฟ
อยู่ข้างล่าง
เออ
ไป ช่วยไปด้วย น้องขุดมา
มันขุดได้ดีประเด็น แล้วอย่างนี้ทำไงดีอะ
ก็ต้องทำจริง
โหแล้วพูดนาน ซอมบี้มันจะเกิดเป็นฝูงไหมเนี่ย ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อย
ช่วยตีเอง คุณเอาไปเร็วคุณ
เฮ้ยคุณตายแล้วคุณไปเกิดข้างล่างคุณจะรอดมันได้ไหม
ไม่เอา ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
อือ ขึ้นแล้ว
เสียงมันหายได้เปล่า
หายแล้ว
มันมันหายได้เปล่า
เสียงหายแล้ว
สมาผีพวกนี้ครับเรามันอยู่นานๆแล้วก็หายไปเองนะ
แต่ว่าหายว่าจะหายได้เป็นครึ่งวัน
โอ้โห แต่ว่าไม่แน่ใจว่า หลักการโอ้โหยังอยู่ฮะ หลักการผียังอยู่อู้
แต่มันไม่มันไม่กระโหนมันไม่โหนเลยนะ
มันโหน
มันไม่พูดเลยนะ
คุณช่วยวางบล็อกได้ไหม คราฟดาวคราฟได้
ครับ มันไม่มีอะไร สองอัน
แต่ครับคราฟได้อันเดียวอะ
เอ้าทำไม
ตีมันดี
ไม่
อืม
คุณมีไอ้เอาไม้ก็ได้เอาไม้ให้ผมก็ได้เอาดาบไม้ผมก็ได้
โอเคดาบไม้นะ
เออ เราจะพุ่งไปที่แม่น้ำใช่ไหม
ใช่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 
คุณมันขึ้นมาคุณบ้าปะ
ทำไงดีวะ
คุณทางไหนทางไหนที่พุ่งไปได้
creeper ข้างล่างด้วย
หรือว่าเราใช้ creeper เป็นประโยชน์
ระเบิดบ้านก่อนดิ
ก็ creeper ลงไปในน้ำได้เลยไง
ช่วย ไปด้วยกัน
ลงรูนี่เหรอ
อืม
แต่มัน
อุ้ยตีโดนตีโดนอืมอืมอืม
ตีกี่ทีตายแล้ว
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บอยู่
มันร้อง
เออแหละแหละเออ
ตีจนพังอ่ะ
ตายตายซะตาย
เฮ้ยมันเข้ามา
ตาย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 
ถ้ามันเข้ามาเราลงรูนี่เลยนะ
อืออือไม่เราโดดเราโดดเราโดดลงไปเลยโดดสวนเลย
ใช่เหรอ ไม่ต้องกดยอดแล้ว
ตีมันตีมันตีมัน
จะพังแล้วอ่ะ
มันเจ็บมันเจ็บมันโอ้ยเอา
ทำไม
ทับตาย
มันตีคุณเหรอ
เออเขาเจ็บตีตีหลายหลอดอยู่อะ เหลือเหลือเหลือหัวใจเลยอะสาวหัวใจเลยอะ
ก็ ไม่ใช่ผู้ช่วยตีนะไม่ใช่แล้วนะ ผู้ช่วยมัน
ถ้าเราโดดพร้อมไปด้วยกันอะ
ได้ไหม
แล้วลงน้ำไปด้วยกันไหม
ได้
one two three go เออ
คุณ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 
โอ้คุณไรคุณไรคุณไร
ไหน
มันลงน้ำลงน้ำไปเร็วลงน้ำไปเร็วลงน้ำ
เอาตายมันว่ายน้ำเลยจังจิบเป่งอะ
มันขึ้นไม่ได้
แล้วคุณอะ
ผมอยู่ข้างล่าง
เอามาขึ้นไม่ได้เหรอ มันขึ้นได้ไหม
มันขึ้นได้ดิมันขึ้นได้มันขึ้นได้มันกำลังควายมาหาผมอยู่ โอ้โหโอ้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 
โอ้โหมันว่ายเร็วมาก
คุณคุณหนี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 รออะไรคุณไปหามาทำไม
กูเจอว่ายน้ำเร็วเลย
หายไปแล้ว ใช่ไหม
เราจะไปดำน้ำ ผู้ช่วยอยู่ข้าง creeper
มันหายไปแล้ว
คุณอยู่ไหน
อยู่บนแอบอยู่บนบ้านบนบนภูเขา
มันไปไหน
มันหายไปแล้ว
ตอนนั้นเราได้ใช้เวลานี้ไม่เป็นประโยชน์ไหม
จบคลิปก่อนได้ไหม
คลิปเหรอ
เออจบคลิปก่อนไหม
โอเค
เออเราเราผมต้องขอจบคลิปไปก่อนนะซึ่งผมก็ขอไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเอาคลิปหน้านะซึ่งผมต้องขอไปไปช่วยก่อนแล้วกันนะซึ่งไอผีนั่นก็น่าจะหายไปแล้วแหละ
ไม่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  เราจะต่อเราจะต่อ อี พี สองไหม
อี พี สองเหรอ นั่นน่ากลัวอยู่นะ อุ้ยไม่คิดมันจะไล่น้ำนะอุ้ยนี่โคตรน่ากลัวไล่ตอนไล่น้ำอ่ะ แอบเลยรู้ก่อนแล้วกันนะ
ต่อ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  ช่วยกันต่อก่อน
ผมยินดีรู้แหละ เอาละผมขอไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเอาไว้คลิปหน้านะซึ่งผมก็ ขอไปก่อนนะ ไปไหนอยู่ไหนอ่ะ
มา
มันอยู่ไหนแล้ว
อุดก่อน
โอเคเอาไปก่อนนะบ๊ายบาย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 